มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามา เกี่ยวกับเรื่องท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังจากการวิ่ง ว่าเวลาที่ผมวิ่งเสร็จเนี่ยใช้ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อประมาณไหนอย่างไรบ้างแล้วก็มีท่าง่ายๆจะมาแนะนำไหมแล้วใช้เวลาไม่ต้องเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอ่ะวันนี้ก็เลยจัดมาให้หนึ่งชุดที่ผมมักจะทำเองเป็นประจำนะอันเนี้ยบอกไว้ก่อนอันนี้ผมมักจะทำเองเป็นประจำเดี๋ยวค่อยๆลองทำตามดูนะครับทำได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็ลองดูผมพยายามจะค่อยเป็นค่อยไปและให้ออปชันแล้วกัน นะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวลองดูครับ ก็ท่าแรกเลยก็คือ เรา ลงมาง่ายๆพอวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาเราถอดรองเท้าออกเสร็จแล้วท่าง่ายๆคือนั่งเลยแล้วก็ฝ่าเท้าประกบกัน แบบนี้ครับเขาเรียกท่านั่งผีเสื้อนะในฝั่งของโยคะ อืมเราก็ขยับสะโพกให้ดี ถ้าความยืดหยุ่นดีหน่อยเราก็ดึงเท้ามาใกล้ตัวแต่ถ้าเรายืดหยุ่นน้อยหน่อยเท้าจะห่างตัวสักนิดก็ไม่เป็นไรเข่าจะลอยสักหน่อยก็ไม่มีปัญหาก็ทำเท่าที่ไหวบางทีเราตัวตึงหน่อยเราอาจจะได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรก็ค้างไว้ ก็อย่ากั้นลมหายใจ ในขณะที่เราเอ่อ ค้างไว้เราก็หายใจเข้าออกได้ตามปกตินะครับอย่ากั้นลมหายใจแล้วถ้าเราความยืดหยุ่นดีอ่ะ ก็ค่อยๆพับเอวจากข้อต่อสะโพกโน้มตัวลง ให้ต่ำลง คำถามยอดฮิตก็คือต้องค้างไว้นานแค่ไหน อืมโดยปกติเนี่ยเขาจะให้ประมาณสามสิบวิอ่าอันนี้ขั้นต่ำคราวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราวิ่งยาววิ่งสั้นถ้าเราวิ่งห้าโลวิ่งน้อยหน่อยเนี่ยเราก็สามสิบวิอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าวิ่งตั้งแต่แบบยี่สิบเอ็ดโลขึ้นไปผมแนะนำนะประมาณสักท่าละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งกำลังสวย แล้วท่าที่สอง ก็ต่อเนื่องเราก็แค่ค่อยๆแยกเท้า ออกด้านข้างกว้างแยกขาออกกว้าง พยายามโน้มตัวมาด้านหน้าเท่าที่ไหวคราวนี้ถ้าขาตึงไม่ได้จริงๆจะแอบงอเข่านิดนึงก็ได้ นะครับจะแอบงอเข่านิดนึงก็ได้แต่ถ้าขาตึงได้ก็ยืดขาตึงท่านี้ก็จะยืดบริเวณโคนขาด้านในต่อเนื่องหลังล่างก็ต่อเนื่องจากท่าเมื่อสักครู่นี้ยืดกล้ามเนื้อในส่วนใกล้เคียงกันแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือจะยืดเส้นใต้พับเข่าด้วย ถ้าเราความยืดหยุ่นน้อยหน่อยเราก็อาจจะได้แค่นี้นะก็ค้างไว้แต่พยายามโน้มตัวไปด้านหน้า นะครับหายใจเข้าออกปกติอย่ากั้นหายใจ ถ้าเราความยืดหยุ่นดีหน่อยก็ค่อยๆวางศอกลงมา ถ้าความยืดหยุ่นดีดี ก็ค่อยๆแบนราบลงไปกับพื้น ท่าต่อไปนะ เป็นกล้ามเนื้อมัดตรงกันข้าม ก็จะเป็นสะโพกด้านนอกจากตรงนี้ แค่ค่อยๆงอเข่า ให้หน้าแข้ง อยู่ในแนวขวางกับเสื่อหมุนข้อสะโพก นะครับ เราใช้มือดันพื้นยกสะโพกได้ ถ้าความยืดหยุ่นเราน้อยหน่อย สะโพกเราอาจจะลอย ลอยเยอะก็ไม่เป็นไร เท้าซ้ายด้านหลังเนี่ย ให้ตั้งส้นเท้าปลายเท้าจิกเสื่อไว้ จะได้หมุนสะโพกคว่ำลงได้ ถ้าเราวางหลังเท้ามัน control ต้นขาลำบาก ใช้ปลายเท้าจิกไว้จะได้ control ได้ง่าย อ่า เน้นโน้มตัวไปด้านหน้า หลังจะได้ไม่แอ่น จะได้ไม่ตึงกล้ามเนื้อหลังมาก ตอนนี้ถ้าความยืดหยุ่นเราดีๆหน่อย เราก็ค่อยๆวางสะโพกลาบลงไปกับพื้น แล้วก็นำหน้าท้องเรามาทับหน้าแข้ง วางศอกไปด้านหน้า เหมือนนอนราบ ทับหน้าแข้งขวาตัวเอง แล้วก็หมุนต้นขาซ้าย คว่ำลง อ่า ความรู้สึกของท่านี้คือ มันควรจะตึงหน่วงๆไปที่สะโพกก้นด้านหลัง สะโพกก้นของขาข้างที่เราพับอยู่นี่นะ ตรงบริเวณนี้ บางคนก็จะตึงสะโพกก้น บางคนก็จะตึงมาแนวไอ้ ไอ ที บี ประมาณสัก สามสิบวิถึงหนึ่งนาที ค่อยๆกลับขึ้นมา เวลาจะเปลี่ยนท่า จะไปทำขาข้างนู้น ก็ค่อยๆ หันกลับมาทางฝั่งนี้ ตั้งเข่ากลับมาก่อน วางเข่าซ้ายนะแข้งซ้ายลงไป หมุนต้นขาขวาสไลด์ออกไปด้านหลัง ค่อยๆ ยกสะโพก ค่อยๆจับ ถ้าเราตึงหน่อยเราก็ประมาณนี้ แค่นี้ก็ได้ ถ้าเราความยืดหยุ่นดีเราก็วางสะโพกลงไป หมุนต้นขาขวาคว่ำ จุดเน้นของท่านี้คือต้นขาข้างนี้ หมุนคว่ำ จะได้ตึงสะโพกก้นด้านหลัง ต้นขา พอครบแล้ว ท่าต่อไป ที่เราจะแนะนำ นี่ท่าต่อไปจะเป็นโลลังเพื่อยืด อ่า hip flexor ก็ก้าวเท้ามา อ่า ระยะห่างของส้นเท้ากับเข่าเนี่ยประมาณสามคืบ สามคืบนะครับ อ่า ถ้าใกล้เกินไปอ่ะ มันจะ ไม่รู้สึกอะไร สองคืบก็ยังถือว่าน้อยไป ต้องประมาณสามคืบ คือสะโพกก้นของเราเนี่ยจะต่ำกว่าไอ้เข่าข้างนี้นิดหนึ่งนิดหนึ่งขอนิดหนึ่งจริงๆให้ต่ำกว่า และพยายามอย่าให้เข่า ยื่นเกินปลายเท้าไปด้านหน้าแบบนี้อ่าเนี่ยนะที่แนะนำนะ สะโพกต่ำกว่าเข่านิดนึงเข่าอย่ายื่นเกินปลายเท้าไปด้านหน้าเท้าข้างหลังอะตั้งส้นเท้าเพื่อให้มันมั่นคงแค่นั้นเสร็จปุ๊บนะครับ เราอยู่ในท่านี้มันก็จะตึงสะโพกนะแต่ยังไม่รู้สึกถึง hip flexor จะรู้สึกถึง hip flexor อันดับแรกต้องม้วนกระดูกหางก่อนเขมวหน้าท้องม้วนกระดูกหางนิดนึงเกร็งกล้ามเนื้อสะโพก และยกแขนข้างซ้ายสมมติขาซ้ายเราไปด้านหลังก็ยกแขนข้างเดียวกับขาที่ไปด้านหลังขึ้น นะครับแล้วเปิดรักแร้ ขานิ่ง สะโพกนิ่ง นะครับแล้วเราเอียงตัวนิดหนึ่งนี่ให้ดูจากให้ดูจากด้านหน้า ถ้าเราดูจากด้านหน้าจะเห็นว่าตัวเราเนี่ย ขาสะโพกเนี่ยอยู่กับที่นิ่งแต่ตัวท่อนบนเนี่ยมีการ เอียงตัวไปทางด้านขวานิดๆเราจะรู้สึก hip flexor ข้อต่อสะโพกของขาซ้ายที่อยู่ด้านหน้า ไอ้ข้างนี้นะ ทริคของมันก็คือขานิ่งสะโพกนิ่ง ยกแขนข้างเดียวกับขาที่ไปด้านหลังเนี่ยขึ้นมาเปิดรักแร้ แล้วเอียงเฉพาะตัวท่อนบนไปทางด้านขวานิดๆแต่ขากับสะโพกนิ่งๆอยู่ที่เดิม feeling ให้รู้สึกว่ายืดตึงบริเวณ hip flexor เสร็จแล้วเรามาต่อช็อตที่สองท่าต่อเนื่องอันนี้จี๊ดมากเหมาะกับคนที่ความยืดหยุ่นดีถ้าเรายืดหยุ่นไม่ดีก็แค่นี้โอเคไอช็อตที่สองเนี่ยขยับเท้าออก นะครับ อืมอันนี้ต้องดูจากด้านข้างละช็อตนี้ให้เราค่อยๆ ช็อตที่สองเป็นความต่อเนื่อง เราค่อยๆอันนี้จะยืดนอกจาก hip flexor แล้วจะยืดกล้ามเนื้อ quadriceps สะใจมาก แต่ก็ต้องใช้ความยืดหยุ่นนะ ก็พับงอขาหลังขึ้น เอื้อมมือจับ นะครับแล้วพยายามดึงดึงส้นเท้ามาให้ชิดกับ สะโพกไอ้ท่านี้จี๊ดมาก ดึงส้นเท้ามาให้ชิดกับสะโพกจะยืดทั้งกล้ามเนื้อ quadriceps ต้นขาซ้ายด้านหน้ากับ hip flexor ข้อต่อสะโพกด้านหน้า โดยส่วนตัวผมชอบท่านี้จี๊ดสะใจดิ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเปลี่ยน แล้วเราจะเปลี่ยนขาก็แค่ดึงเท้าขวาออกมาด้านหลัง นะครับเปลี่ยนเป็นขาซ้ายละตอนนี้เราก็นำเท้าซ้ายมาแล้วนะครับเริ่มต้นที่ท่า low lunge ท่าแรกเมื่อกี้ที่เราทำอย่าลืมเช็คระยะห่าง ระหว่างส้นเท้าซ้ายกับหัวเข่าขวา ควรจะห่างกันสามคืบประมาณสามคืบนะครับ สะโพกต่ำกว่าหัวเข่าซ้ายเล็กน้อยเข่าอย่ายื่นเกินปลายเท้า เสร็จแล้วก็ค่อยๆ สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมท่านี้ก็คือ ม้วนกระดูกหางเกร็งกล้ามเนื้อสะโพกเขม่วหน้าท้องในขณะที่อยู่ในทรงท่าเนี่ย ยกแขนขึ้นแล้วเปิด รักแร้ เปิดโคนแขนขึ้น ขาและสะโพกอย่าขยับแต่มีการเอียงตัวท่อนบนไปทางด้านซ้าย ตึง hip flexor ข้อต่อสะโพกด้านหน้า กล้ามเนื้อนี้ใช้เยอะแต่เรายืดน้อย ไอ้ท่านี้ค้างได้นานหน่อย เสร็จปุ๊บท่าต่อเนื่อง ขยับเท้าซ้ายออกไปนิดเดียว เปิดปลายเท้าเล็กน้อยให้สะโพก soft วางมือโน้มตัวมาด้านหน้า นะครับ จริงๆเราจะใช้ มือข้างเดียวกับขาก็ได้ แต่คราวนี้มันจะไม่ค่อยสมดุลมันจะไม่ค่อย balance เออมันจะเสียหลักง่ายเอออันนี้ถ้าใช้มือนี้แตะพื้นอยู่มันจะฐานกว้างมันจะทรงตัวได้ง่ายกว่า ค่อยๆพับขา เอื้อมมือจับ จับแล้ว ดึงสะโพก ดึงส้นเท้าเข้ามาหาสะโพก ตึง ต้นขาขวาด้านหน้ากับ ข้อต่อสะโพกด้านหน้า ค่อยๆวาง ท่าต่อไปก็จะยืดบริเวณลำตัว ด้านข้างแล้วก็ต้นขาด้านหลังเป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้ตอนที่วิ่ง แต่เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึก ง่ายๆก็คือให้ประสานมือจากด้านหลังศีรษะแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเอียงตัวแบบตะแคงตัว ตะแคงตัวช้าๆ ถ้าศอกข้างขวาเนี่ยแตะลงพื้นไม่ถึงเนี่ยให้แตะไว้ที่บริเวณต้นขา ก็ได้นะครับถ้าเราเมื่อยแขนข้างซ้ายจะวางแบบนี้ก็ได้ แต่เน้นการเปิดลำตัวขึ้น แต่อันนี้คนที่ความยืดหยุ่น ดีๆหน่อยนะ ก็ให้ค่อยๆแตะพื้น แล้วพยายามเปิดศอกซ้ายขึ้นแต่ถ้าความยืดหยุ่นดีๆ ก็วางแขนวางมือ ตึงลำตัวท่านี้เวลาที่ทำต้องเขมวหน้าท้องนิดหนึ่ง เขมวหน้าท้องนิดหนึ่งแล้วจะรู้สึกที่บริเวณลำตัวด้านข้าง ลำตัวด้านข้าง กับหลังส่วนล่างแล้วก็ต้นขาด้านหลัง ครับ ก็เหมือนเดิมประมาณสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีกำลังสวยหายใจเข้าออกปกติอย่าเกร็งคอท่านี้อย่าเกร็งคอ พอครบแล้วค่อยๆกลับขึ้นมา ช็อตต่อเนื่อง อ่าขาขวาของเราเนี่ย ก็ยังอยู่ที่เดิม ตรงนี้ เราแค่ค่อยๆตั้ง เข่าซ้าย และนำเท้าซ้ายมาครอสข้อ หัวเข่าขวา ท่านี้เป็นท่า twist บิดตัว ก็จะยืดตึงสะโพกลำตัวแนวกระดูกสันหลังสะโพก วางมือไปด้านหลังตัวตรงๆครับ ตัวตรงๆ ง่ายๆ option ง่ายก็คือใช้แขนกอด option มาตรฐานก็ใช้ต้นแขนมา cross จะตั้งมือจะวางมือได้หมด แขนออกแรงผลักกับต้นขาให้ตึงสะโพก แล้ว twist บิดตัวคอสบายๆ ท่านี้จะตึงสะโพกด้านนอก ตึงลำตัวแนวกระดูกสันหลัง นะครับ พอครบประมาณ สามสิบ วินาทีถึงประมาณ หนึ่ง นาทีเนี่ยนะ แล้วก็ค่อยๆกลับมา จัดต่อเนื่องอีก ไอ้นี่มันสามท่าต่อเนื่องกัน จัดเข่าซ้ายข้างบนเนี่ยซ้อนทับเข่าขวา อ่า เพื่อเป็นการบังคับ ไม่ให้ขาขวาของเราแอกงอได้ แล้วกระดกปลายเท้าเข้าหาตัวจับดึง ถ้าความยืดหยุ่นเราน้อยหน่อยเราก็พยายามใช้เชือก ถ้าจับปลายเท้าเองไม่ถึงใช้เชือกใช้ผ้ามาคล้องดึงครับ คล้องตรงแถวบริเวณจมูกเท้าข้างบนนิดนึง ถ้าความยืดหยุ่นดีจับปลายเท้าถึงดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัวเราแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ แล้วค่อยๆยืดหลัง แล้วค่อยๆ โน้มตัวลง ท่านี้ก็จะสะใจมาก โดยส่วนตัวชอบอีกแหละ เพราะมันยืดเส้นเอ็นใต้พับเข่ากับน่องกับหลังล่างและสะโพกดีดี เสร็จแล้วก็ค่อยๆกลับมา พอครบ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีก็ค่อยๆกลับมา เปลี่ยนข้าง เปลี่ยนข้าง เราก็เลือก option เนาะ แบบง่ายสุด แต่เราต้องเปิดลำตัวนะ แบบง่ายสุด แบบ option มาตรฐาน แบบความยืดหยุ่นดีดี เลือก option ที่เหมาะ ท่าต่อเนื่องท่าที่สอง twist บิดตัว หลังตรงไว้ option ง่าย option มาตรฐาน ท่าที่สาม จัดเข่าให้ซ้อน ท่านี้จะช่วยยืดข้อเท้าด้านหลัง หลังการวิ่งก็ดีท่านี้นะ ก็คือนั่งคุกเข่าง่ายๆเลย ทับส้นเท้าตัวเราเองนะครับ จะใช้มือแตะพื้นประคองช่วยก็ได้นะครับ ตัวนิ่งๆ สะโพกทับส้นเท้าตลอดเวลา แค่ค่อยๆยกเข่าของเราขึ้นมาช้าๆเบาๆ เพื่อเป็นการยืดข้อเท้าด้านหลัง หลังเท้า ค้างไว้ประมาณสักสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีเสร็จแล้วก็ค่อยๆสลับเปลี่ยนข้าง ทำสักสองรอบ อืม พอครบสองรอบแล้วเราใช้มือประคองช่วยให้ดีๆ เรายกทั้งสองข้างขึ้นพร้อมกัน นี่จะยืดหลังเท้า ข้อเท้า แล้วก็หน้าแข้งส่วนล่างดีๆ ท่าสุดท้ายก็ง่ายๆ เปลี่ยนมือมาด้านหน้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นนั่ง ยองๆ ธรรมดา แค่นี้เพื่อยืดข้อเท้าเอ็นร้อยหวายกล้ามเนื้อน่อง ทั้งหมดนี้ก็เป็นท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ผมมักจะทำเป็นประจำหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จ อันนี้ก็ลองฝากเพื่อนๆนักวิ่งทุกท่านนะครับ ลองทำตามดู แล้วถ้ามีข้อสงสัย ถ้ามีข้อเสนอแนะ มีคอมเมนต์อะไรก็ ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีมากๆเลย ขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปของผมด้วยแล้วกันนะครับ ครูโยคะอัลต้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ